อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมคลิปนี้อยู่กับวอสเช่เหมือนเดิมนะครับผมอ่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยนะครับผมก็คือว่าผมจะมาแนะนำนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องอ่าอาวุธนะครับเผื่อว่าเพื่อนๆใครมาลงเนี่ยก็จะได้แบบเฮ้ยเลือกซื้ออาวุธถูกนะครับผมตามอ่าจุดประสงค์ที่เราเล่นนะครับผมถามว่าทำไมผมต้องมาทำคลิปนี้นะครับเพราะว่าหนึ่งอ่าต้นทุนแต่ละคนเนี่ยคือไม่เท่ากันนะครับในการเลือกซื้ออาวุธเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมบางคนก็อยากแบบไม่อยากจะเสียเงินหลายรอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็อ่าผมแจ้งก่อนว่าเซิร์ฟ RAN MOVE เนี่ยนะครับผมราคานะค่อนข้างตึงนะครับผม จะได้จัดสรรปันส่วนนะเพราะผมได้ได้ถูกนะอ่า โอเคทีนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงอ่าอาวุธนะครับผมของอาชีพนักธนูอย่างเดียวก่อนนะครับผมอาชีพอื่นเดี๋ยวผมอ่ามาทำให้อีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ผมขอพูดถึงธนูก่อนอ่านะครับ สำหรับนะครับผมใครนะครับผมที่ต้องการเนี่ย อ่าจะมาลงเซิร์ฟนี้แล้วเฮ้ย เซิร์ฟนี้เขาเล่นอาวุธอะไรกันอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมอ่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้นะครับผมอ่ะโอเคอย่างแรกเลยนะครับผมเพื่อนๆเนี่ยนะครับผมต้องเลือกก่อนว่าเราจะเล่นสายอะไรนะครับถามว่าทำไมต้องเลือกก่อนว่าเล่นสายอะไรนะครับผมยกตัวอย่าง อ่าบางคนเล่นปิ้นนะครับแต่ไปซื้อธนูพาวมาธนูเด็กมาอะไรเงี้ยครับผมมันจะทำให้เรายิง skill ปิ้นเนี่ยเบามากนะครับผมเพราะว่าอาวุธพาวเนี่ยอย่างที่ผมใส่อยู่เนี่ยนะครับผมมันไม่ได้บวกค่าพลังงานนะครับเออเพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนนะคือเราต้องเลือกสายก่อนนะครับทีนี้พอเลือกสายได้แล้วนะเพื่อนๆเนี่ย ก็มาดูต่อนะครับอาวุธธนูเนี่ยคือผมจะแบ่งออกเป็นสองสายแล้วกันนะครับเป็นสายกายภาพกับสายอ่าปิ้นนะครับผมหรือว่าสายเวทนั่นเองนะครับผม ทีนี้เนี่ยผมพอเราแบ่งส่วนมาเสร็จแล้วเนี่ยนะครับแบ่งมาเป็นสองสายเสร็จแล้วเนี่ยนะครับทีนี้เราจะมาพูดถึงสายกายภาพก่อนนะครับสายกายภาพนะครับผมอันนี้คือผม อ่าจากจากที่ผมดูดูมาแล้วเนี่ยนะครับผมคุ้มที่สุดนะครับจะแบ่งเป็นทั้งหมดสาม สามอันนะครับผมอันแรกนะครับผมสำหรับอันนี้คือผมพูดถึงกายภาพอยู่นะอันแรกเนี่ยนะครับผมแนะนำนะครับเป็น ธนูบอสพาวบวกสิบนะครับผม ธนูบอสพาวบวกสิบนะครับเพราะอะไรทำไมถึงแนะนำธนูบอสพาวบวกสิบเป็นอันแรกเพราะว่าหนึ่งราคานะครับมันจะอยู่ที่ประมาณพันกว่าบาทแล้ว damage มันเนี่ย แทบจะแตะแดนพาวได้เลยนะครับผมแต่ว่ามันแรงสู้แดนพาวไม่ได้นะแต่หมายถึงว่า damage เนี่ยนะครับผมอ่าแต่ทีนี้ข้อเสียของธนูบอสพาวเนี่ยนะครับผมมันเสียอย่างเดียวเลยคือค่าความแม่นยำนะครับอัตราการโจมตีมันน้อย นะครับทีนี้เพื่อนๆก็ต้องอ่าขยันลงไฟฟ้าบ่อยๆหน่อยนะครับเพื่อที่จะเอาแต้มไฟฟ้าเนี่ยนะครับ มาอ่ากดประดับไฟฟ้าทับนะครับผมเออเพื่อที่จะมาช่วยในเรื่องของความแม่นยำตรงนี้นะครับผมเออเหมือนกับว่าทดแทนกันว่างั้นเถอะนะครับผมโอเคหนึ่งอย่างแล้วนะครับผมอ่าแล้วก็อย่างที่สองครับก็คือธนูแดนเด็กนะครับผมธนูแดนเด็กบวกสิบราคาก็จะแพงแตกต่างกันไปนะเมื่อสักครู่นี้ประมาณพันกว่าบาทใช่ไหมอ่าธนูแดนเด็กบวกสิบตอนนี้ที่ผมเจอราคานะครับต่ำสุดอยู่ที่ สองพัน นะครับแพงสุดอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับผม damage แรงเหมือนกันนะ damage แรงเหมือนกันนะครับผมเออนะครับแม่นยำก็ได้นะครับผมเอ่อเพราะว่า rate แม่นยำอัตราการโจมตีอะไรอะของแดนของอาวุธแดนเนี่ยมันเยอะอยู่แล้วนะครับผมเออแล้วก็ต่อมาอันที่สามครับก็คือธนู แดนพาวนะครับผมเอ่อนะครับสามอย่างนี้นะครับผมราคาธนูแดนพาวก็จะ แพงนะครับตอนนี้เนี่ยคือผมแค่ประมาณให้เฉยๆได้แต่ว่าราคาที่ชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่เป็นราคาตลาดเนี่ยบอกไม่ได้เหมือนกันนะครับแต่บอกได้อย่างเดียวว่ามันกำลังลงอ่าราคามันกำลังตกนะครับผมสำหรับธนูแดนพาวนะครับผม อ่าธนูแดนพาวเนี่ยตอนนี้คือบวกสิบที่ผมเห็นเขาขายกันอยู่ตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะลงจาก เจ็ดพัน ลงมานะครับเออนะครับสำหรับ ใครที่มีทุนทรัพย์นะเออนะครับผมแต่ถ้าเกิดใครแบบว่ามีค่อนข้างจำกัดก็แนะนำเป็นอ่า บอสพาวนะครับผมบวกสิบกับธนูแดนเด็กบวกสิบนะครับผมเออราคาก็อยู่ที่ประมาณพันกว่าบาทถึง สองพันห้าร้อย นะครับผมอ่านะครับแล้วก็อ่าส่วนปิ้นเนี่ยไม่ต้องไปทำความเข้าใจอะไรกับมันมากเลยนะครับผมใครเล่น deck ปิ้นอะไรก็ เลือกเป็นธนูปิ้นไปเลยครับมีแค่อันเดียวไม่มี choice เลือกแบบธนูสายกายภาพนะครับผมเออเพราะว่าธนูแดนปิ้นเนี่ยนะครับผมมันบวกค่าพลังงานค่อนข้างเยอะนะครับผมทำให้ยิง skill ปิ้นแรงมากๆนะครับผม อ่านะครับก็อันนี้เรื่องอาวุธจบแล้วนะนะครับผมสำหรับอ่าและทีนี้ผมขออ่าให้คำแนะนำเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ อ่าถามว่าทำไมเราถึงเลือกเล่นอาวุธแดนเด็กบวกสิบนะครับหนึ่งคือจุดประสงค์เพื่อนๆเนี่ยคือเราต้องถามตัวเองก่อนนะครับ ว่าเราอ่ะเฮ้ยมีเพื่อนล่าบอสหรือเปล่านะครับแล้วเราอ่าล่าบอสประจำไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดแบบว่าเฮ้ยเรามา war เฉยๆนะครับมาอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ได้เกี่ยวกับการล่าบอสเนี่ยคือ damage เวลาเรา war เนี่ยคือมันมันเชื่อม damage กับเพื่อนๆได้อยู่แล้วนะครับผมเพราะว่า skill มันนับกันอยู่แล้วนะมันยิงกันคนเดียวไม่ตายอยู่แล้วอะนะครับผมผมก็แนะนำเอาแค่แบบแดนเด็กบวกสิบก็พอแรงเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดจุดประสงค์มาเพื่อล่าบอสตั้งใจจะมาแย่งบอสนะครับผม แดนพาวนะครับมันแรงถ้าเกิดคุณถือแดนเด็กบวกสิบมามาเจอตี้ที่เขาใส่แดนพาวเราก็ยิง damage สู้กับเขาไม่ได้ นะครับผมเอ่อประมาณนี้ต้องต้องอยู่ที่จุดจุดประสงค์เราด้วยนะว่าเราจะมาเล่นแบบไหนนะครับแต่อาวุธก็คือผมแนะนำประมาณนี้แล้วกันนะครับผมใครที่ได้ฟังแล้วก็จะได้แบบวางแผนถูกว่าเราเออควรจะซื้ออะไรดีนะครับผมส่วนอาวุธ อย่างอื่นที่ผมไม่แนะนำนะครับผมคือผมมองว่ามันมันไม่คุ้มค่าเพราะว่าถ้าเกิดคุณไปซื้ออาวุธอื่นนอกนอกจากที่ผมแนะนำเนี่ยนะครับราคาบวกสิบมันก็แบบแตะๆกันอะถามว่าทำไมผมถึงไม่ไม่พูดถึงบวกเก้าบวกเก้าก็เล่นได้ครับแต่คือ คุณจะจบที่บวกเก้าหรือเปล่าล่ะสมมุติว่าถ้าเกิดคุณซื้อบวกเก้ามาปุ๊บเนี่ย คุณไปบวกอะ คือยังไงคุณก็ต้องทำของอีกอะถ้าเกิดในอนาคตคุณคุณไม่จบอะใช่ไหมแต่คือบวกสิบคือมันจบไงคุณจ่ายเงินแค่รอบเดียวนะครับผมถามว่าบวกเก้าซื้อมาเล่นได้ไหมได้ครับเออแต่ แต่ถ้าเกิดแบบ ไปทำของอะคือผมผ่านการทำของมาก่อนไงผมรู้ว่าแบบเฮ้ยบวกอะมันยากแค่ไหนนะเออคือบวกเก้ามันไม่จบนะครับผมอ่าเนี่ยสิ่งที่ผมแนะนำนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ส่วนเรื่องสุดท้ายนะครับเพื่อนๆถามกันมาว่า ของทับอะ มันแตกต่างกันไหมนะครับผม ถ้าเกิดเป็นทับถาวรไม่แตกต่างต่างกันแค่ความสวยกับความแรนะครับผมควันดำแสงดาวนะครับทับเฟนทับมังกร นะครับทุกอย่างนะครับผม status เหมือนกันหมดนะครับผม status อาวุธทับมีอะไรนะครับผมมีแม่นยำบวกสิบครับอ่าความแรงบวกยี่สิบห้าเลือดบวกหนึ่งร้อยห้าสิบเยอะมากนะครับผมแม่นยำสิบนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะใครคือเซิร์ฟเนี่ยใครไม่มีแม่นยำเนี่ยแม่นยำน้อยนี่คือแบบทำ damage ยากนะผมบอกไว้ก่อนนะครับผมหลบนะครับอ่านะครับประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับหวังว่าคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่กำลังแบบอ่าสงสัยเรื่องอาวุธอยู่แล้วกันนะครับวันนี้ก็ตั้งใจมาอ่านำเสนอแล้วก็แนะนำให้นะครับผม โอเคนะครับผมคือสุดแต่ละคนนะครับไม่เหมือนกันนะครับเอาตามที่ตัวเองไหวนะครับผมแล้วก็จุดประสงค์ที่เราจะเล่นนะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมสวัสดีครับ